มีคนเคยถามว่า คุณชอบแขวงไหนที่สปป.ลาวมากที่สุด เป็นคำถามที่ถูกถามเยอะมากที่สุดเลยครับ ลองมาจากทำไมผมถึงชอบลาว แขวงที่สปป.ลาวเนี่ยเปรียบเสมือนจังหวัดที่ประเทศไทย แต่บางแขวงก็มีอาณาเขตใหญ่มากๆ รวมไปถึงภูเขามากมายหลายชนเผ่า หลวงพระบาง เชียงขวาง จำปาสัก หัวพัน สวรรณเขต และหลายๆแขวงที่สปป.ลาวมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่า ในวิถีของชนเผ่า วิถีการดำรงอยู่ หรือวัฒนธรรม หรืออย่างเช่นคำม่วนก็จะเจอในที่เร้นลับ ภูมิประเทศที่สลับซับซ้อน ค้นพบสถานที่มหัศจรรย์อยู่ทุกๆปี แต่มีแขวงหนึ่งนะครับที่ผมชอบและเรียกได้ว่าครบรสก็ว่าได้ วันนี้ ผมจะพาไปรู้จักแขวงจำปาสักลาวใต้ ที่ลาวใต้แขวงจำปาสักเนี่ยทุกคนจะรู้จักเมืองปากเซ เมืองปากเซเป็นที่คุ้นเคย ถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจ ของแขวงจำปาสัก ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งของสปป.ลาวที่น่าไปไม่แพ้แขวงอื่น และที่นี่ยังมีที่เที่ยวที่สวยงามมากมาย ทั้งวัดวาอาราม โบราณสถาน มรดกโลก และน้ำตกสวยๆ หลายแห่งอีกด้วย ครบรสในที่นี่หมายถึงความสะดวกสบาย เที่ยวสบาย ผจญภัย เครื่องเล่นมากมาย มีที่เที่ยวเชิงวัฒนธรรม เมืองน้ำ 4,000 ดอน ที่นี่มีน้ำตกสวยๆ หลายแห่งติดอันดับรางวัล ดีที่สุดในเอเชีย วันนี้มารู้จักลาวใต้แขวงจำปาสักกันนะครับ วัดหลวงปากเซ เป็นวัดสำคัญมากในเมืองปากเซ และเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาของลาวใต้มานับร้อยปี ภายในมีวิทยาลัยสงฆ์เป็นอาคารเรียนเก่าแก่ สวยงามมากๆครับ ด้านในเก็บตำราเก่าแก่ไว้ และไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปด้านใน แต่เราสามารถเดินชมความสวยงามรอบๆของตัวอาคารได้ และยังเป็นวัดที่จัดงานสำคัญสำคัญประจำปีของแขวงจำปาสักอีกด้วย
แรกลาวใต้ครับ โอ้โห แบบว่าพร้อมเพรียงมากเลยอะดูชุดแต่ละคน ฮะโอ้โหสวยงามมากๆเลย นะฮะลาวใต้ตอนนี้แบบอากาศเป็นไงบ้าง เนาะสบายจังเลย โอ้ขอบคุณนะครับทุกคน
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี
ปราสาทหินวัดภู ถ้าใครได้มาลาวใต้ต้องมาให้ถึงปราสาทหินวัดภูนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นโบราณสถานที่สำคัญ และยังเป็นหนึ่งในมรดกโลกของสปป.ลาวอีกด้วย ที่นี่ตั้งอยู่บนเนินเขาภูเก้า มีลักษณะปราสาทเป็นสถาปัตยกรรมแบบเทวสถานของขอมโบราณ คล้ายกับเขาพระวิหาร สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12 ในสมัยพระเจ้ามเหนทรวรมัน เป็นโบสถ์พราหมณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะในสมัยโบราณ ในสมัยโบราณใช้เป็นที่แข่งเรือและเป็นที่ส่งน้ำสำหรับพิธีกรรมต่างๆ
ดอนแดง เป็นดอนดอนหนึ่งใน 4,000 ดอน แต่ผมชอบเรียกว่าเป็นเกาะละ เพราะมันเป็นดอนที่ใหญ่มากๆเลย มีทรายเต็มไปหมดเลยครับ ที่ดอนแดงเนี่ยขึ้นชื่อก็คือมีหาดทรายกว้างเป็นกิโล ล้อมรอบเกาะ และพื้นที่ข้างบนนะครับ บนถนนของข้างบนก็แทบจะเป็นทรายเกือบทั้งหมด ดอนนี้อยู่ไม่ห่างจากปักเซนะครับ เพียงแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางมาทาง สะพานลาวญี่ปุ่น ผ่านจ่ายค่าทางด่วนนะครับ เพียงแค่ประมาณ 20 กิโลเมตร ก็มาถึงเมืองจำปาสักเมืองเก่าณที่ตรงนั้นถ้าเดินทางไปนิดเดียวก็จะเจอวัดภูจำปาสัก ก่อนถึงวัดภูจำปาสักเราจะลงเรือนะครับ แล้วก็นั่งเรือที่ดอนแดงนี้สวยมากๆครับ เพียงแค่ 10 นาที ก็ถึงโรงแรมอันสวยงาม โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมลอฟาเล่ครับ ตั้งอยู่บนดอนแดง และดอนแห่งนี้นะครับ มีของดีมากมายเต็มไปหมด ซึ่งไม่ใช่เราเพียงแค่มาพักผ่อนที่โรงแรมนี้เท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนที่น่ารัก เป็นชุมชนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีวัดหลาย ๆ วัด มีบ้านหลาย ๆ บ้าน ซึ่งตลอดทาง 8 กิโลเมตร รอบเกาะเนี่ย เราสามารถ ขี่จักรยานหรือขี่รถจักร ขี่มอเตอร์ไซค์ ชมรอบเกาะ แล้วก็มีวิถีชุมชน มีโรงเรียน มีร้านค้า มีร้านอาหาร มีชาวบ้าน ที่คอยส่งเสียงสบายดีตลอดทาง นี่แหละครับ ที่ดอนแดง แขวงจำปาสัก หนึ่งดอน ที่ผมรักมากที่สุด ใน 4,000 ดอน พระอาจารย์ จะมอบของที่ระลึกให้ของดีอ่ะ ของดอนแดงอ่ะ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบาย
ถ้าลงไปข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะครับของแขวงจำปาสักเราจะลงไปที่ 4,000 ดอนที่นี่มีน้ำตกสวยงามมากมายอย่างเช่นน้ำตกหลีผี น้ำตกขอนพระเพ็งที่ 4,000 ดอน เป็นเมืองโขงเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตดอนคอน เป็นน้ำตกที่มีลักษณะ น้ำไหลบ่าไปตามแผ่นหินที่เรียงรายอยู่ แล้วไหลตกลงมาตามซอกเขาที่แตกแยกออกจากกัน ทำให้เห็นเป็นภาพอันสวยงามและตระการตามากๆช่วงที่เหมาะกับการไปเที่ยวน้ำตกที่หลีผีคือช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคมเพราะช่วงนี้จะมีน้ำเยอะและไหลแรงมีเรื่องเล่ากันว่าในช่วงสงครามอินโดจีนศพของทหารในสงครามจำนวนมากมายก็ลอยผ่านมากับสายน้ำมาติดที่หลี จึงได้ตั้งชื่อน้ำตกแห่งนี้ว่าหลีผีนั่นเอง คุณรู้จักดอนเดชที่สปป.ลาวไหมครับ ดอนนี้ดังมากๆชาวต่างชาติชอบมาพักที่นี่เป็นเดือนๆมาใช้ชีวิตแบบ slow life ช้าๆจนลืมความวุ่นวายของคนเมืองไปเลย เพราะวิถีชีวิตแหล่งท่องเที่ยวที่นี่เป็นแบบธรรมชาติจริงๆ ทั้งผู้คน คนในพื้นที่ วิถีประจำวันที่เราได้เห็นได้เรียนรู้ ไม่ต้องปรุงแต่ง ก็เป็นรสชาติของสดชื่นของคนและพื้นที่ที่นี่ ที่ทำให้เราหลงรักและอยากจะกลับมาอีกครั้ง และอีกครั้ง ดอนเดช เป็นดอนเล็กๆทางภาคใต้ของสปป.ลาวที่นี่จะเรียกว่า 4,000 ดอน การเดินทางก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เราเดินทางมาที่ปากเซ แล้วก็นั่งรถมาต่อถึงที่นากระสัง ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงประมาณ 150 กิโลเมตรเราก็จะมาถึงท่าเรือที่นากระสัง
บรรยากาศนากระสังนะครับ ที่จะเดินไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นร้านค้าผมจำได้เลยนะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะฮะ ตรงนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนะ เดินทางเข้ามาแบบ
นั่งเล่นวะ นั่งเล่นจังหน่อยบ่ไปหารถ
<laughs> นี่ไงมาแล้วเนี่ย <laughs> ขอบใจหลาย
นะคนลาวฮะน้ำใจงามหลายๆนะฮะทักทายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะเขาบอกให้ผมมานั่งรถเล่นได้เลยนะ เราจะเห็นว่าท่าแห่งนี้นะมีคนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะตลอดทั้งวันนะฮะ ตรงท่านี้เขาบอกว่า รอบสุดท้ายนะครับประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะฮะก็ยังสามารถเดินทางไปได้นะแล้วผมเห็นเขาวิ่งกันตอนกลางคืนนะเก่งมากๆเลยอ่ะไม่ต้องใช้ไฟด้วย แต่สามารถเดินไปแต่ละที่เนี่ยได้เลยอ่ะสุดยอด
ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือที่ไปยังดอนคอน ดอนโขง และดอนเดช ดอนเดชจุดหมายของเราที่นี่ เชื่อมต่อกับดอนคอน ที่มีสะพานเล็กๆที่สมัยโบราณสะพานที่นี่คือทางรถไฟ และที่ดอนเดชที่นี่ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอย่างเช่น เราสามารถข้ามสะพานไปที่น้ำตกหลีผีตรงฝั่งดอนคอน
ถ้าไผอยากจะฮู้ ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together จะดาจะจะดาดา
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
จะดาจะจะดาดา
ช่วงหน้าเราจะพาไปชมลาวใต้จำปาสักที่คุณ
จะดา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 
ไม่เคยรู้มาก่อน
โอ้โอ้โอ้ มีประเพณี พิธีมากมาย ออกไปจนภัย ไปทุกเวลา ออกไปโบยบิน ร่อนลงตรงหน้า ขึ้นรถไฟไปหาภูผาน้ำกว้างไกล มีเรื่องดีๆรอเราอยู่แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together.